ขอให้หลับอย่างเป็นสุขไร้ทุกข์เข็ญ ขอให้เห็นสิ่งดีๆในโลกหน้า ขอให้หลับอย่างสงบจบจากรา ทิ้งไว้หนาคือความดีที่ยั่งยืน ครับกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีที่เคารพและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่จรรยา ทิพย์ประทุมเป็นเวลาหนึ่งนาทีขอกราบเรียนเชิญครับกระผม
เนื่องจากวันนี้นะคะท่านประธานบริษัท Top Up T V อะค่ะมีกองทุนสวัสดิการของบริษัทมามอบให้กับคุณแม่จรรยา ทิพย์ประทุมนะคะ
เนื่องจากว่า ทางบริษัทของเราเนี่ยนะครับเราได้มีการ สร้างกองทุนสวัสดิการให้กับสมาชิกและครอบครัวนะครับขึ้นมานะครับจากธุรกิจที่เราทำอยู่ก็คือเป็นธุรกิจที่ ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเติมเงินของโทรศัพท์มือถือ นะครับ ทางคุณแม่จรรยาเนี่ยนะครับซึ่งท่านเองได้เข้ามาเป็นสมาชิกของบริษัท Top Up Tourist นะครับเมื่อประมาณเดือนธันวาคม นะครับเมื่อปีที่แล้วนะแล้วท่านเองก็ได้ใช้บริการในการเติมเงิน นะครับโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับผ่าน ระบบ ไอ ที เอส นะครับ ผ่านมือถือของตัวเองนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทติดต่อกันเป็นเวลาหกเดือน ซึ่ง ทางบริษัทเองนะครับได้มีเงื่อนไขว่า สมาชิกท่านใดนะครับที่เข้ามา ใช้บริการระบบ ไอ ที เอส และมีการเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับของตนเองครับเพียงแค่เปลี่ยนจากที่เคยเติมตาม ร้านสะดวกซื้อหรือตามตู้เติมเงินหยอดเหรียญทั่วไปเนี่ยมาเติมผ่านระบบ ไอ ที เอส บนมือถือตัวเองอย่างน้อยติดต่อกันหกเดือนนะครับก่อนเสียชีวิตเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้รับ เงินกองทุนสวัสดิการให้กับสมาชิกและครอบครัว สำหรับวันนี้ ที่ผมมาร่วมในพิธีฌาปนกิจของคุณแม่จรรยานะครับก็ถือโอกาสนะครับได้นำ เช็คนะครับตัวอย่างเช็คล่วงหน้ามามอบให้ นะฮะอย่างที่ท่านเห็นนะครับยอดเงิน สองแสน กว่าบาทซึ่งเป็นเงินที่ถูกสมทบมาจากเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับพร้อมกันนี้นะฮะก็จะ ได้มอบเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนนะครับ หนึ่งหมื่น บาท นะครับให้กับทางญาตินะครับเพื่อที่จะใช้ใน เอาไปใช้จ่ายก่อนล่วงหน้านะครับ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากสิ้นเดือนแล้วก็จะได้รับเงินทั้งก้อน อีกครั้งหนึ่งนะครับ